สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดู วิธีการที่จะทำยังไงให้เราเนี่ย มีแต่คนรัก มีแต่คนหลง <laughs> ถึงแม้จะไม่สวยก็มีแต่คนหลง มีแต่คนรัก มีแต่คนเอ็นดูนะคะ หรือว่าใครบางคนเนี่ยที่กำลังอกหักนะ อยากจะให้ดูคลิปนี้มาก อยากจะ แชร์ อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ขออะไรสักหน่อยได้ไหมแบบคลิปก่อนไม่เคยขอต้นคลิปเลยนะ คลิปเนี่ยขอ ทุกคนเนี่ย กดแชร์ นะคะ ไปยังหน้า เฟซตัวเอง หน้าเพจตัวเอง หรือหน้า TikTok ตัวเอง หรือหน้า YouTube ตัวเอง หรือหน้าไหนก็แล้วแต่แชร์ให้กับทุกๆคนที่ อยากให้ทุกคนได้รับรู้ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีความสุข เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่อาจจะอกหักหรือคนที่จะยังโสดอยู่นะคะ วันนี้เรามาดูวิธีการที่จะทำยังไงเนี่ย ให้มีแต่คนเนี่ย เรารักเราโดยที่เราไม่ต้องไปทำมนต์เสน่ห์ไม่ต้องสวดคาถาหรือว่าไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น โจวิเทลนะคะได้บอกไว้ว่า ในการที่จะให้คนอื่นเนี่ย มารักเรามาชื่นชอบมายินดีมาอยากจะมาอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย เรา ต้องรักตัวเราเองก่อน นะคะ เราต้องรักตัวเราเองก่อนให้เรามองหันกลับมาดูที่เราเองก่อน ว่าเรารักตัวเราเองแล้วหรือยัง นะคะ บางคน เนี่ย การเคยเป็นนะ เคยเป็นมนุษย์แม่คนหนึ่งที่แบบรักลูกมาก รักแบบสุดหัวจิตสุดหัวใจรักลูกดูแลลูกจน ไม่ได้หันมามองตัวเอง ไม่ได้ดูแลตัวเอง ปล่อยตัวเองให้โทรมอ้วนดำ <laughs> เป็นหมีแพนด้า นะ พอสภาพร่างกายเราเนี่ย อ้วนดำโทรมผมหยิกหัวฟู เป็นหมีแพนด้าเนี่ย ถามว่าใครอยากเข้าใกล้คุณมากใครอยากหันมามองคุณมาก แม้แต่ลูกคุณน่ะ ถ้าคุณไม่สวยคุณคิดว่าลูกคุณอยากจะดูคุณหรือเปล่า ถ้าคุณไม่สวยเนี่ย สามีหรือแฟนคุณ ยังอยากจะมองคุณเหมือนวันแรกที่เขาพบคุณหรือเปล่า คุณลองหันมองกลับไปย้อนดูตัวเองวันที่เขามาจีบคุณอะ คุณสวยหรือเปล่า คุณหน้าตาดีหรือเปล่า คอมเมนต์มาจริงไม่จริง ใครที่เป็นผู้ชายถ้าดูคลิปนี้นะคอมเมนต์มาว่าจริงไม่จริง คนขี้เหร่ผู้ชายอยากดูไหม ผู้หญิงอยากดูผู้ชายขี้เหร่ไหม ถ้าผู้ชายหล่อผู้หญิงอยากดูไหมอ่ะ อันนี้เอาตามหลักสัจธรรมของมนุษย์ทั่วไป นะ ฉะนั้นเนี่ย หลายๆคู่หลายๆโค้ชหลายๆอาจารย์หลายๆท่านนะก็ได้บอกเป็นเสียงเดียวกันคือให้กลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองออกกำลังกาย ทานอาหารดีๆรักสุขภาพตัวเอง แม้แต่ คนรวยคนหนึ่งนะเขาก็บอก กับการเองนะว่า เขาเนี่ย เป็นคนหนึ่งที่ต้องหันกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเอง ทำไมเขาต้องดูแลสุขภาพตัวเองเพราะ ถ้าวันหนึ่งเข้าโรงพยาบาลมา ใครล่ะที่ต้องมาดูแลคุณ คุณอยากให้คนนั้นน่ะ เขาต้องมาลำบากมาดูแลคุณในวันที่คุณเจ็บป่วยในวันที่คุณเข้าโรงพยาบาลเหรอ ฉะนั้นถ้าคุณรัก คนอื่นเนี่ย คุณต้องรักตัวเองให้ได้ก่อน นะ สำหรับใครที่ยังทำไม่ได้กูพยายามเท่าไหร่ก็แล้วทำไม นู้นคนนี้ถึงทิ้งฉันไปทำไมไม่มีใครสนใจ แยแสฉัน การมี มนตรา หนึ่งมนตรานะ แต่ว่าจะไม่ได้เอาลง YouTube นะ <laughs> เพราะว่า มันเป็นความลับขั้นสุดยอดเป็นความลับที่แบบเป็นมนตราที่เลิศแล้วการลองทำมากับตัวเอง ทั้งที่ ตอนเนี้ย อ้วนนะเอาจริงๆอ้วนยอมรับตัวเองว่าอ้วน แต่ ก็ทำงานไปด้วยนะแล้วก็แต่แฟนก็ให้เงินอ่ะ แล้วก็มีรายได้ส่วนหนึ่ง ที่ไม่ต้องทำงานก็มีแต่ว่ารายได้ที่ต้องทำงานเราก็ต้องทำเพิ่มนะ แต่ว่ามีมนตราหนึ่งที่ขนาดการแบบตอนนี้คือ ถามว่าไม่แทบจะคือพัฒนาตัวเองในด้านความรู้แต่ <laughs> เนี่ยผมเผ้าเนี่ยก็ตอนนี้อยากจะไปทำผมมากเลยอยากให้ตัวเองดูดีขึ้นนะเริ่มจะทนไม่ได้กับตัวเองเหมือนกัน <laughs> นะแต่ว่าพอใช้มนตราเนี่ยมันแปลกมากเลยรู้ไหมทุกคน จากที่ไม่เคยมีใครหันมอง มี คนหันมามองโอ้ว้าวเฮ้ย คืองง ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้สวยคนแต่แบบโอ้ว้าว มีคนมามองว่าเราสวยอะทั้งๆที่เราอ้วน มนตานี่มันเลิศมากอยากให้ สาวๆทุกคนได้เข้ามาเรียนรู้กันนะคะอยากที่จะ ได้รู้มนตานี้นะ เพราะมันใช้ระยะ เวลาแค่สั้นๆนะแล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบดีดนิ้วปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> มันเป็นอะไรที่สุดยอดนะเพราะว่าการเรียน มาเยอะเสียค่าเรียนมาเยอะนะเสียค่าครูโค้ชอาจารย์หลายๆท่านแต่ก็ เนี่ยมาเห็นผลกับอาจารย์เนี่ยทั้งๆที่ว่าเราก็ไม่ได้ พัฒนาตัวเองแบบด้านเขาเรียกว่าทาง รูป ใช่ไหม รูปสังขาร แต่พัฒนาทางข้างใน เนี่ยใครยังรักตัวเองไม่ได้ต้องมนตานี้แบบสุดยอดขั้นเทพ เทพมหาเทพ บอกเลยใครสนใจก็ทัก แชทหรือว่าคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ทุกคนคู่ควรกับชีวิตที่ดีทุกคนคู่ควรกับความรักที่ดีทุกคน นะขอบคุณทุกคนที่กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกคนที่กดแชร์ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะด้วยรักและปรารถนาดีค่ะบ๊ายบาย